เมื่อวานผมไปได้ guitar ใหม่มาตัวหนึ่งครับ เป็น guitar จิ๋วนะครับ นี่เลย ตัวกระปิ๊ดเดียวนะครับ ผมตั้งชื่อให้เรียบร้อยว่าชื่อน้องเขรอะนะครับ เพราะสีมันเขรอะเขรอะนะครับ ก็ กะว่าจะเอามาใช้แบบเล่นขำๆนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กดีนะครับ แต่พอได้ลองเสียงแล้วเสียงมันไม่เล็กเหมือนตัวนะครับ ก็เลยเอามาให้เราฟังกันดูนะครับ เสียงเป็นอย่างนี้ครับ ผมประทับใจเกินคาดนะครับ จริงๆ น้องเขรอะเนี่ยคือ hofner shorty นะครับ เป็น travel guitar นะครับ guitar สำหรับพกพา ซึ่งข้อดีของ hofner shorty เนี่ยคือ scale length ของคอเนี่ยมันอยู่ที่ 24.7 นะครับ ก็คือใกล้เคียงกับ scale ของ Gibson เลยที่อยู่ 24.75 นะครับ พวก guitar ตัวเล็กหรือ mini guitar travel guitar ส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยสเกลคอมันจะเป็นสเกลสั้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสเกลคอมันใกล้เคียงกับปกติ ก็เลยทำให้เล่นได้คล้ายๆกับ guitar ปกติเลยนะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าไปทำสี Swirl มานะครับ นะ matching headstock ด้วย แล้วก็เปลี่ยนปิกอัพเป็น DiMarzio Evolution นะครับ เปลี่ยนตัว bridge เนี่ยเป็น Gotoh Wrap Around นะครับ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดล็อกสาย ผมก็เลยแบบมันสวยมากเลยกะว่าจะซื้อมาเล่นขำๆ แต่ปรากฏว่าเสียงมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ วันนี้ก็เอาน้องเขรอะมาฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนะครับ เดี๋ยวคงได้เห็นน้องเขรอะ มามีบทบาทในช่องในเพจเรื่อยๆนะครับ น้องเขรอะก็คงอยากจะบอกทุกคนว่าถึงผมจะตัวเล็กแต่เสียงผมไม่เล็กนะครับ